ติดตั้งธงแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยท่าพล วันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 นางพรรณภามีขุน ประมงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ร่วมกับองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น กลุ่มประมงท้องถิ่นอ่างเก็บน้ำห้วยท่าพล ติดตั้งธงแนวเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำ ด้วยการปักธงสีแดง เพื่อให้สามารถสังเกตเห็นแนวเขตได้ชัดเจน ป้องกันการฝ่าฝืนการทำการประมงในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำ ณ อ่างเก็บน้ำห้วยท่าพล หมู่ที่ 5 ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ภายหลังจากคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ประกาศให้เป็น เขตที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แพร่ขยายพันธุ์ วางไข่ และเลี้ยงตัวในวัยอ่อนของสัตว์น้ำ อันจะให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ และรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำ และระบบนิเวศของแหล่งน้ำไว้อย่างยั่งยืน ตามหลักการป้องกันล่วงหน้า โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 5 กรกฎาคม 2566